สวัสดีค่ะ เจอกับวรุตาอีกแล้วนะคะ ซีรีส์เมื่อน้องฉันเป็นมะเร็งยังคงดำเนินต่อไปค่ะ EP นี้ก็เป็น EP ที่หลังจากการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูอาการหลังจากการผ่าตัดเมื่อผู้ป่วยเข้าไปอยู่ห้องพักฟื้นนะคะว่าเขามีอาการแบบไหนและมีความรู้สึกอย่างไร เราอย่ารอช้าไปฟังกันเลยค่ะ
หลังจากการผ่า เอาก้อนเนื้อร้ายออกไปแล้ว ก็ได้มาพัก ห้องวอร์ดของ คนไข้ พักฟื้น ถามว่าเจ็บปวดไหม เจ็บปวดมาก แต่ในเมื่อว่า ก้อนเนื้อร้ายมันออกไป มันทำให้คิดว่าเราโล่งแล้วนะ เราเจ็บปวดแค่นี้เราทนได้ ไม่ต้องฉีดมอร์ฟีน ไม่ต้องกินยาแก้ปวด มาห้องพักฟื้นวันแรก ไม่เจ้าโว้ย ลุกจากเตียงไม่ได้เลย แผลผ่า ประมาณเกือบ30 เซน เท่ากับไม้บรรทัดอะ ทำไมหมอต้องผ่า เป็น ทางตรง ยาวลงมา จนถึงจุดหัวหน่าว หรือท้องน้อยนะคะ มันเกิดจากก้อนเนื้อมันมีขนาดที่ใหญ่มาก หมอไม่สามารถที่จะผ่าแนวนอนได้ มีทางเดียวต้องผ่าก็คือ ผ่าทางแนวตั้ง
ยิ่งฟังก็ยิ่งน่าสงสารนะคะสำหรับผู้ป่วย ถึงคราวที่ต้องกลับบ้านแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าวิธีการปฏิบัติตัวของผู้ป่วยเมื่ออยู่ที่บ้านจะทำอย่างไร อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้แก่กันและกันนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อเลยค่ะ
มาอยู่ห้องพักฟื้น พออยู่ได้ครบ3 วันนะคะ หมอสั่งให้กลับบ้าน พอกลับมาบ้านปุ๊บ การดูแลตัวเองคือการไม่อาบน้ำเลย ใช้เช็ดตัว เพราะเราไม่ต้องการให้แผลมันโดนน้ำ พอโดนน้ำปุ๊บ เดี๋ยวจะเกิดเชื้อโรคเข้าโน่นนี่นั่นสารพัด ก็คือไม่อาบน้ำเช็ดตัวอย่างเดียว แต่หลังจากผ่านไปมาอยู่บ้านได้7 วันหมอสั่งตัดไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้นเสียวๆจังเลยตอนผ่าตัดไม่ใช่ตอนผ่าตัดตอนที่เอาไหมออกเย็บมาตั้ง3ชั้นโอ้โห เพื่อนๆอย่ารอช้าไปฟังกันแบบเสียวๆกันต่อเลยค่ะไปเลย
ไอ้ตัดไหม บ้านเราไหมก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆแม็กอะค่ะ หมอก็บอกว่าในตัวเราในเวลาเย็บอะ ต้องมันรู้สึกจะ3 ชั้น ใช้แม็กตัวนี้เพราะเป็นแผลใหญ่ใช้แม็กเย็บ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  ถ้าภาษาหมอรู้สึกว่าเขาจะ เป็น stable หมอนัดตัดไหม หมอบอก off stable ปุ๊บหลังจากตัดไหมปุ๊บ ปรากฏว่า
ปรากฏว่าอะไรนะ โอ้โหอะไรจะเกิดขึ้นอีกแล้วเนี่ยทำไมแบบ มันไม่พอหรือมันไม่หยุดสักที โอ้ยไปฟังกันต่อเลยค่ะโอ้ยวรุตาก็อยากฟังต่อแล้วล่ะค่ะไปกันเลยไปฟังต่อ
เอฟเฟกจากการผ่าตัด เอฟเฟกจากการผ่าตัดนะคะเน้นเลยค่ะเอฟเฟกจากการผ่าตัดกระเพาะปัสสาวะรั่ว โอ้พระเจ้ารั่วยังไง แพมเพิร์สต่อ1 วัน 3-4 ชิ้น คุณคิดเอาเอง แพมเพิร์สเบอร์ L ใส่เบอร์ L 3-4 ชิ้น น้ำเยี่ยวนี่ฉ่ำเราไม่สามารถ control เยี่ยวของเราได้เลย นี่คือผลหลังจากผ่าตัดถือว่าเป็นภัยที่ร้ายแรงมาก ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเป็นเนื้องอกแล้วปล่อยให้ท้องมันใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆนะ มันมีผลที่ไม่ดีต่อร่างกายเราเลยจริงๆ กลับไปหาหมอ กลับไปหาหมอไหนหมอสูตินรีเวชค่ะ ก็ส่งไปหาหมอสัน อยากจะบอกว่าหมอสันนี่ไม่ใช่ศัลยกรรมคือสันก็จะมีแตกไปอะค่ะ มีแตกไปหมอศัลยกรรมใบหน้าหมอศัลยกรรมปัสสาวะ หมอศัลยกรรมด้านต่างๆ ทางหมอสูก็ส่งไปหาหมอสัน หมอสันบอกว่า มันเป็นเอฟเฟกต์อะไรที่น่ากลัวมาก เราต้องมีการผ่าตัดอีกรอบนึงโอ้จอด การผ่าตัดไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นในชีวิต
ผ่าตัดอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ ทั้งที่ผ่าตัดผ่านมาแล้วมันยังไม่พออีกเหรอ แล้วจะทำยังไง จะผ่าอีกเหรอ ไม่เอาอะ วรุตาไม่อยากให้ผ่าอีกแล้ว ไม่อยากให้ผ่าอีกแล้ว แต่ยังไงก็ไปฟังกันต่อเลยละค่ะ ใจคอแบบไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วล่ะค่ะ ไปฟังกันต่อเลยค่ะเพื่อนๆ
ผ่าตัดครั้งแรกมาแล้ว ผ่านมา3 อาทิตย์ต้องผ่าใหม่อีกแล้วเหรอ เพื่ออะไร เพื่อซ่อมรูรั่วที่กระเพาะปัสสาวะค่ะ รออะไรล่ะหมอนัด สวนท่อปัสสาวะ นอนโรงพยาบาลอีก1 อาทิตย์ หลังจากนั้นก็จะมีการผ่าตัด ก่อนจะผ่าตัดหมอจะมีการส่องกล้อง หมอจะผ่าตัดส่องกล้องก่อน ว่ารูรั่วของกระเพาะปัสสาวะมันอยู่ตรงไหนของอย่างนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ บอกตรงๆ บอกหลวงพ่อ อนุโมทนาบอกหลวงพ่อ
หนทางของคนเราเมื่อถึงคราวหับจนหาทางออกไม่ได้ ก็ต้องหวังที่พึ่งทางใจนั่นคือพระนั่นเองค่ะ ขออำนาจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยมาปกปักคุ้มครองรักษาขอมาเป็นที่พึ่งทางใจในที่พึ่งอันสุดท้ายของชีวิต
ขอให้บอกหลวงพ่อโสธรค่ะ ขอให้ปกปักรักษา บุญที่ทำมาจากอดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบัน บอกหลวงพ่อ บนบานศาลกล่าว ขอให้ปิดรูปัสสาวะ ที่มันเยี่ยวไม่หยุดรั่วไม่หยุด
คลิปนี้ก็ฟังกันแบบหายใจกันไม่ทั่วท้องเลยละค่ะ ผ่าแล้วจะต้องผ่าอีก เจ็บแล้วจะต้องเจ็บอีก แล้วเมื่อไหร่มันถึงจะหยุด เมื่อไหร่เราถึงจะหาย อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านทรงได้บอกเอาไว้นะคะว่า การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจริงๆ วันนี้วรุตาก็อยากจะภาวนาให้ทุกๆคนนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เดี๋ยวเราไปฟังกันคลิปหน้านะคะว่าผู้ป่วยจะโดนผ่าตัดเป็นซ้ำอีกเป็นครั้งที่2หรือไม่ แล้วหมอจะช่วยปิดรูรั่วของปัสสาวะได้หรือไม่ น่าสนใจมากทีเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้วรุตาต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย